สรุปข่าวรอบวันประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2565 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เปิดเผยว่าทางการเมียนมาได้ออกมายอมรับและขอโทษกรณีเครื่องบินลุกล้ำน่านฟ้าไทยที่อำเภอพบพระจังหวัดตากระหว่างโจมตีกองกำลังชนกลุ่มน้อยว่าไม่ได้ตั้งใจไม่ได้เจตนาค่ะโดยชี้แจงว่าตีวงเลี้ยวเข้ามาในเขตไทยนิดหน่อยซึ่งกองทัพอากาศนะคะได้ส่งเครื่องบินขึ้นไปเพื่อแจ้งเตือนแล้วสมาชิกคณะกรรมาธิการสื่อสารของสหรัฐนะคะได้ออกมาเรียกร้องให้ Google เจ้าของระบบปฏิบัติการ Android และ Apple ผู้ให้บริการระบบปฏิบัติการ iOS บนมือถือถอดแอปพลิเคชัน TikTok ออกจากระบบค่ะและไม่ให้เปิดดาวน์โหลดโดยอ้างว่า TikTok เป็นเครื่องมือสอดแนมของจีนและแม้จะมีการผ่อนคลายมาตรการนะคะให้สวมหรือถอดหน้ากากได้ตามความสมัครใจค่ะแต่ล่าสุดนะคะอนามัยโพลของกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนะคะได้ออกมาเปิดเผยผลการสำรวจนะคะพบว่าประชาชนสวมหน้ากากเมื่อเข้าสถานที่ปิดเมื่อใกล้ชิดผู้ป่วยผู้มีความเสี่ยงสูงหรือร่วมกิจกรรมที่มีคนรวมตัวกันหนาแน่นเพิ่มขึ้นนะคะจาก 89.7% เป็น 91% ค่ะ